หลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมในเมืองเจนัวประเทศอิตาลีเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ประชาชนจำนวนมากรวมถึงอาสาสมัครก็ได้รวมตัวกันออกมาทำความสะอาดตัวเมือง ซึ่งในขณะนี้เต็มไปด้วยโคลนและน้ำท่วมขัง เบื้องต้นทางการอิตาลียังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ แต่สื่อของอิตาลีบางสำนักเชื่อว่าน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้คิดเป็นมูลค่าความเสียหายถึง 300 ล้านยูโร หรือ 12,600 ล้านบาททางนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันในเมืองเจนัว ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 6 ราย และมีบางส่วนที่ยังคงสูญหาย สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่านายลูคัส ปาปาเดมอส อดีตรองผู้ว่าการธนาคารกลางแห่งสหภาพยุโรป อาจได้รับ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกรีซ
Now, on the positive side, it is promising that according to the updated stability program,
หลังจากที่ก่อนหน้า นี้นายจอร์จปาปันเดรอูนายก รัฐมนตรี คนปัจจุบันประกาศว่าเขาพร้อมที่จะ
all euro area countries subject to a progressive deficit procedure
ก้าวลงจากตำแหน่งเพื่อเปิด โอกาสให้มีการจัดตั้ง
plan to correct the deficits in line with the council recommendation.
รัฐบาลผสม ระหว่างฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน และเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพให้กับสภาใน
And I that is also encouraging
การขอมติกู้เงินฉุกเฉินมูลค่า
that most of these programs focus on containing government expenditure.
130,000 ล้านยูโร จากสหภาพยุโรป นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าภายในวันพรุ่งนี้อุกกาบาตขนาดยักษ์ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 400 เมตร จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้โลกมากกว่าระยะห่างระหว่างโลกกับดวงจันทร์ โดยในขณะนี้อุกกาบาตดังกล่าวอยู่ห่างจากโลกประมาณ 323,469 กิโลเมตร ผู้เชี่ยวชาญ
It's going to be moving very rapidly
ยืนยันว่า อุกกาบาตลูกนี้จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับโลกแต่อย่างใด
7, 8,
นักดาราศาสตร์และนัก วิทยาศาสตร์จากทั่วโลกกำลัง
In effect, it'll be moving
เฝ้าจับตาดู
straight at us in one direction, and it'll be moving back straight away from us.
อุกกาบาตลูกนี้อย่าง ใกล้ชิด ขณะที่บุคคลทั่วไปอาจไม่ สามารถมองเห็นได้
So
ชัดเจนนัก
mostly across the China, mostly
หากสังเกตการณ์ด้วยตาเปล่า
over the course of less.
กลุ่มผู้ประท้วงชาวอเมริกันนับพันคนรวมตัวกันด้านหน้าทำเนียบขาวเพื่อกดดันให้ประธานาธิบดีบารักโอบามายุติโครงการก่อสร้างท่อส่งน้ำมันจากแคนาดามายังสหรัฐเพราะอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรก็ตามการตัดสินใจดำเนินการก่อสร้างท่อส่งน้ำมันทำให้เกิดผลดีในหลายด้านเช่นการสร้างงานและการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพลังงานในสหรัฐแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ชาวอเมริกันจำนวนมากรู้สึกไม่พอใจที่ประธานาธิบดีโอบามาไม่ตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างจริงจัง นักมายากลและนักไต่ลวดจากทั่วโลกรวมตัวกันที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเพื่อร่วมสร้างสถิติการไต่ลวดที่มีคนไต่มากที่สุดบนลวดเพียงเส้นเดียวโดยในปีนี้เป็นปีแรกที่โรงเรียนสอนการละครสัตว์ในกรุงบรัสเซลส์เป็นผู้จัดงานและเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีของการจัดงานดังกล่าวทางผู้จัดจึงพยายามที่จะสร้างสถิติโดยการนำนักไต่ลวด 30 คนขึ้นไปไต่บนลวดเส้นเดียวกันในเวลาเดียวกันซึ่งงานนี้ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานหลายร้อยคนที่เดินทางมาจากทั่วโลก